ผมเอา
นี่เขาบอกให้เขียนไว้พี่เขาบอกให้เขียนรายการเสียบเหล็กไว้พี่เอาข้าวซอยไก่ใช่ไหม
เหรอ กว่าจะได้แดกน่าจะ4 โมงเย็นนะมึงตอนนี้
เขาบอกว่าใครมาที่นี่แล้วไม่สั่งเนื้อถือว่าพลาด
เหรอแม่งกับบัฟกูตลอดอะแม่งกูไม่แดกเนื้อนี่กูผิดเกิดมาก็ผิดตลอดบอกเลยมาลำปางมาร้านป้าบุญขอข้าวซอย ไม่ผิดหวังแน่นอนสั้นๆง่ายๆจบเราชิงตัวมาสัมภาษณ์ตอนนี้อาจจะโดนลูกค้ากระทืบได้เพราะว่าจะมาแล้วไง วันนี้จะพาพัดมากินข้าวซอยที่เยี่ยมที่สุดในลำปางและอันนี้ผมไม่เคยมากินนะแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ลำปางนี่การันตีว่าร้านเนี้ยรสชาติแท้และดั้งเดิมต้องป้าบุญ
ข้าวซอย พี่ไม่เคยมากิน
ยังไม่เคย
ผมเคยมากินเมื่อ 22 ปีที่แล้ว
ฮะ
ใช่ 22 ปีที่แล้วเนี่ยผมขับรถขึ้นมาเชียงใหม่แล้วบังเอิญว่าแวะลำปางถามคนในพื้นที่แหละว่ามีร้านข้าวซอยร้านไหนอร่อยเขาก็บอกว่าร้านนี้อร่อยนี่เป็นร้านเก่าแก่พี่
แล้วตอนนั้นมากินอร่อยไหมล่ะ
ตอนนั้นมากินเนี่ยจำรสชาติไม่ได้บอกตามตรงจำไม่ได้แล้วแต่จำได้อย่างเดียวคือแม่งอร่อยมากนี่ตอนนี้เรามาเนี่ยเที่ยงกว่าแล้วต้องรีบสั่งนะครับไม่งั้นหมด
รีบสั่งไม่พอต้องรีบจองโต๊ะด้วย
ใช่ต้องรีบจองโต๊ะด้วย
คนเยอะจริง
ไปเลยดีกว่า
ผมเอา
นี่เขาบอกให้เขียนไว้พี่เขาบอกให้เขียนรายการเสียบเหล็กไว้
เหรอ เหรอโอ้ตายแล้วรอคิว
อ่ะก็เขียนไปดิ
เหรอได้
พี่เอาข้าวซอยไก่ใช่ไหม
กว่าจะได้แดกน่าจะ4 โมงเย็นนะมึงตอนนี้ ข้าวซอยไก่หนึ่งเนื้อ
หนึ่ง
หนึ่งโอเค รู้เรื่อง
ร้านนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนเยอะมากถ้ามาช้าบอกเลยนะครับหมดร้านนี้อยู่ถนนตรงข้ามวัดเจดีย์ซาวหลังนะครับเข้าซอยมาสักประมาณไม่เกิน200 เมตรอ่ะเขาจะมีป้ายบอกอยู่แล้วว่าร้านข้าวซอยป้าบุญแต่ถ้าชัวร์ๆเลยนะเปิด Google แล้วก็ search ชื่อร้านเลยข้าวซอยป้าบุญแล้วปักหมุดมาแม่นแน่ๆผมได้ยินมาว่าเพื่อนพี่เป็นคนลำปางใช่ไหมแล้วเขาบอกว่ารสชาติไม่เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
มันเป็นคนเตาปูนแต่ว่าหลังจากจบมหาลัยเนี่ยเขาก็มาอยู่นี่เขามาเป็นผอ.เทคนิคที่ลำปางอยู่นี่ตอนนี้กระสงเกษียณตีกอล์ฟอย่างเดียวแต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยไอ้เจ้านี่เขา
เชื่อใจได้
มันเลือกมากร้านไหนไม่อร่อยเขาก็ไม่ไป
แล้วซอยนี้ก็แคบๆด้วยรถหาที่จอดลำบากหน่อยนะถ้าเอารถมา
เมื่อกี้มีป้าคนหลบรถที่จอดมอเตอร์ไซค์รถคว่ำไปข้างทางนะ จะไปช่วยไม่ทันมีพลเมืองดีเขาอยู่เขาช่วยไว้ก่อน
หลังจากที่ออกลายสติกเกอร์ของสมเล็กมา2ชุดแล้วนะครับ ชุดที่3ออกมาแล้วตามคำเรียกร้องในอารมณ์เต็มๆของอาจารย์คง ถ้าไม่อยากตกเทรนด์รีบเข้าไปโหลดด่วนเลยนะครับ
และยังมีขนมโฮมเมดสุดอร่อยคอนเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งรวมไปถึงเต้าฮวยนมสด รสชาติไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ สั่งได้ทาง LINE แอดอร่อยหลบใน รับประกันความอร่อยจากรายการอร่อยหลบในจ้ะ
ป้าบุญแกใจดีบอกว่าเกิดเครื่องไม่พอนี่แถมถ้วยใหญ่มาให้ด้วยนะบางคนอาจจะแค่นั้นพอแล้วแต่สำหรับผมนี่น่าจะต้องเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
ขอลองก่อนเลยดูว่ารสชาติยังเหมือนเมื่อ22ปีที่แล้วไหม
อ่ะ ให้เด็กกินก่อนมา
รสชาติเนี่ยกลมกล่อมใช้คำนี้ได้เลยไม่เลี่ยนไม่มันไม่เข้มข้นเกินไปลองดูพี่ลองน้ำแกงก่อนเลย
เหรอ เหรอ ลองน้ำแกงก่อน
ลองผมกล้าพูดว่าบางร้านอาจจะซดน้ำแกงไม่ได้ร้านนี้ซดน้ำแกงได้
ทำไมวะต้มแกงไม่ได้เพราะอะไร
บางร้านมันรสจัดแบบมันข้นมากเกินไปอันนี้กำลังดี
ขอจัดมากเหรออ๋อ ลองดิ รสไม่จัดนะ
รสไม่จัดคล่องคอ
รสไม่จัดรสไม่จัดรสไม่จัด
นี่ไหนลองเส้นดูซัก
รสไม่จัด แต่ขอโทษของผมนี่ต้องขออนุญาต ชอบเหลือเกินไอ้หอมแดงเนี่ยชอบมันตั้งแต่เกิดเข้าใจปะ
หอมแดงนี่หอมเลย
ฮะ
หอมเลย
หอมแดงไง
อ๋อหอมแดงนะไม่ได้หอมอย่างอื่นนะ
เฮีย จะหอมอะไรอีกนี่ลองเลยนะของผมนี่หวานเหวินผมไม่ปรุงละ
ใช่ไหม
มันใช่เลย
ถ้าใครคิดว่ารสมันยังไม่จัดสามารถเติมได้นี่
อันนี้ผมจะลองไก่มั้งคิดว่าไก่นี่ที่ไหนที่ไหนก็คงจะพอๆกันเดี๋ยวดูสิ
เหมือนกัน
เฮ้ยไก่มีเหมือนตุ๋นข้าวเนื้อเว้ยนี่เส้นก็เส้นแบนนะครับนุ่ม เดินทางปลอดภัย
นี่ผมลองกินกับเนื้อบ้าง คือไม่อยากกินเนื้อเพียวๆกินกับเส้นเลย
ถูกต้อง ต้องอย่างนั้น
เนื้อนุ่มมิน่าล่ะ
นุ่มไหม
เขาบอกว่าใครมาที่นี่แล้วไม่สั่งเนื้อถือว่าพลาด
เหรอแม่งกับบัฟกูตลอดอะแม่งกูไม่แดกเนื้อนี่กูผิดเกิดมาก็ผิดตลอด ไม่ต้องปรุง อร่อยที่ให้หัวกะทิมาเมื่อสักครู่ก็ไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปนะไม่ได้มากินรู้สึกว่ามันเลี่ยนกะทิเกินไปมันพอดี บอกเลยมาลำปางมาร้านป้าบุญขอข้าวซอย ไม่ผิดหวังแน่นอนสั้นๆง่ายๆจบไม่รู้จะวิจารณ์อะไรแล้ว
ใช่กินเลยดีกว่า
รู้เรื่องเข้าใจป่ะ รบกวนเวลากินผม หอมแดงอย่างใหญ่
นี่เนื้อเน้นๆเนื้อดีมาก
ตุ๋นไหมเขาตุ๋นข้าวเนื้อไหม
ข้าวเนื้อนุ่ม
ใช่ไหม
คนฟันไม่ดีก็กินได้
เหรอ
ใช่ สวัสดีก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้านี่คือป้าบุญเจ้าของร้านข้าวซอยป้าบุญนะครับอันดับแรกเลยป้าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะป้าบุญ อะไรคะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่เห็นไหม
อายุ75แล้วค่ะ
70
15หูแกไม่ดีแล้วบอกต้องตะโกนดังๆหน่อย
หูไม่ค่อยดีด้วยลูก
แล้วป้าบุญนี่เป็นคนที่อยู่หลังเตานี่ตลอดครับเป็นคนปรุงหลังตู้ตลอด
อยู่หลังเตาตลอดค่ะไม่ได้ โชว์มาเลย
เราชิงตัวมาสัมภาษณ์ตอนนี้อาจจะโดนลูกค้ากระทืบได้
อ๋อ
ผมว่าจะมาแล้วไง
ขอตังค์300
เห็นไหม ลูกหนี้มาทวงตังค์ต่อหน้าออกอากาศเลยนะป้าบุญเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
30 กว่าปีค่ะ
30 กว่าปี
30 กว่า
แต่ก่อนขายแต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเพิ่งมีประมาณ20 ปี
20 ปี
ตอนนี้ยังทำอยู่เองเลยใช่ไหมครับ
ทำค่ะทำเองทำเองค่ะ
ทำเองด้วย ยังแข็งแรงมากแม้ว่า
มีลูกสาวช่วย
หมายความว่าป้าบุญเกิดที่อีกอะ
เกิดที่นี่ค่ะบ้านเดิมอยู่ที่นี่บ้าน
อันนี้ก็คือบ้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะบ้านอันนี้คือบ้านไม่ได้ใช้ร้านค่ะ
ปิดร้านแล้วก็นอนนี่
ค่ะนอนที่นี่อยู่ที่นี่กินนี่หมดทุกอย่างค่ะ
อ๋อนอนที่นี่เลย ป้าบุญเปิดร้านทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุด
จะ หยุดวันที่1กับวันที่16ค่ะ
1 กับ 16อย่ามาวันหวยออกวันหวยแดกห้ามมาเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วก็นี่ป้าบุญเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงถึงประมาณ2 โมงหมดเอาหมดว่า
บ่าย 2 โมงหมดแล้วป้าบุญเนี่ยลูกค้าเนี่ยมานะจะกลับยกมือไหว้ป้าบุญทุกคนเลยผมเห็นทุก
ใช่
จะไหว้ค่ะจะไหว้ทุกคน
คนเลย ญาติป้าบุญเหรอที่มากินนี่ที่ลูกเต็มร้านนี่ญาติ
ไม่ใช่ญาติลูกค้าทั้งนั้นค่ะค่ะ
ลูกค้าเหรอคนเยอะมากินร้านป้าบุญเยอะเพราะอะไร
เป็นกันเองแล้วก็ทำอร่อยแล้วให้เยอะไม่ขายน้อยเกินไปกินถ้วยหนึ่งไม่อิ่มไม่พอไม่ได้ใจต้องทำให้อิ่มอิ่มทุกคนใช้เนื้อใช้หมูใช้ไก่ก็มีคุณภาพของสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
บ่มีหมากะ
สดๆทั้งนั้นเลยไม่ได้แช่แข็งไม่ได้แช่อะไร
พูด ไปเถอะแกไม่ได้ยินหรอก
ต้องขอบคุณป้าบุญมากนะครับ
ขอบคุณป้าบุญครับที่ทำอร่อยๆให้กิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่างๆแล้วก็จะแวะมา
ค่ะขอบ คุณคณะทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญคิดมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอมีหน้าที่การงานสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอไม่มีอุบัติเหตุภัยเกิดขึ้นขอเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง
ครับ
A few moments later.
ขอมีครอบครัวที่อบอุ่นทุกคนครอบครัวที่น่ารักทุกคนนะครับขอให้ความสุขความเจริญค่ะ
อ๋อครับครับป้าบุญขอบคุณครับสาธุ นี่ มากินที่นี่นะนอกจากได้ของอร่อยนะได้พรป้าบุญเข้าไปเมื่อกี้แกให้พรประมาณน่าจะประมาณเกือบชั่วโมง
พี่ติงอ่ะ
สบายแล้วกูไปรู้เรื่อง
เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี Line Official แล้วนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับ อยากได้อะไรบอกมา เมนูอาหารหวานขาวบ้านสมเล็ก เปิดให้สั่งทางไลน์แมนได้แล้วนะครับ ทางบ้านสมเล็กบ้านฟ้าปิยรมรสชาติมหาราคาสามเณรขอรับ